รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin Vivoactive สาม นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็นี่ก็จากตอนแรกอาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จได้ตามปกติสายชาร์จของลูกค้าก็ปกติดีถอดสายชาร์จนี่นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงาน นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยปุ่ม Start นะครับนี่นะเซ็นเซอร์ Heart Rate ก็ กำลังประมวลผลวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ จี พี เอส ก็ทำงานตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์ Heart Rate ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปุ่ม Stop นะครับก็ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดได้ตามปกติ ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ได้รองรับนะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็ยังทำงานได้ตามปกติไม่ได้เป็นที่แบตนะครับนี่นะฮะก็เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ เชื่อมต่อสายชาร์จ กินกระแสไฟชาร์จนะครับ การแสดงผลอาจจะต้องมีการ touch screen นะครับในรุ่น touch screen นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ยังกินกระแสไฟชาร์จก็เป็นเรื่องปกติในการลด กระแสไฟนะครับ ไม่งั้นแบตเตอรี่ระเบิดนะครับ หรือชำรุด ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ